ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เผาถ่านนะครับ แต่ผมก็จะมา พามาชมดีกว่านะครับ พามาชม หินเจียนะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ แต่คนนะไปโฟกัสไอ้ตรงหินเจียอันน้อยๆนะครับ ที่ผมเอามาทำใช้ในคลิปนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ กับไอ้ตัวหินเจียตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับ ตัวหินเจียตัวนี้นะครับ หรือเครื่องเจียนี่เองนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาจากตัวท่อนะครับ ตัวท่อ พี วี ซี นะครับผม ตัวนี้นะครับ ซึ่งคนก็ให้ความสนใจ ในระดับหนึ่งนะครับผม นี่ ว่า หินเจียผมเนี่ย ทำยังไงนะครับ มันดีไหมมันยังไงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับเพราะสำหรับเจ้าตัวหินเจียตัวนี้ผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะ สำหรับการทำ แต่ผมจะทำเป็นสองคลิปนะครับ ก็จะมีตัวที่เสียบแบตตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวหินเจียตัวหนึ่งนะครับ ผมทำแยกไว้ คนละคลิปนะครับ ซึ่งไอ้ตัวที่ว่าทำตัวที่เสียบแบตเนี่ยมันค่อนข้างที่ว่าจะนานนะครับ ผมเลยทำแยกคลิปไว้นะครับ ถ้า ใครที่ อยากดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ทิ้งวิดีโอไว้ให้ไว้ตอนท้ายคลิปนะครับผม ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูเลยนะครับ มานะครับผมก่อนอื่นนะครับ ถอดแบตออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับ เดี๋ยวเผื่อมือเราไปโดนสวิตช์นะครับผม นี่นะครับผม สำหรับตัวท่อนะครับ ท่อที่ผมใช้นะครับผมนี่ นี่เลยนะครับ ยี่ห้อนี้อะไรนี้นะครับ ผมก็มีใช้ทั้งสองยี่ห้อนะครับ มีทั้งยี่ห้อนี้แล้วก็ยี่ห้อ ตัวท่อเนี่ยขนาดสองนิ้วนะครับผมที่ผมใช้เนี่ย ตัวท่อนี่คือเป็นตัวอุดนะครับสองนิ้วนะครับ ฝาครอบนะครับเนี่ยฝาครอบฝาครอบสองนิ้วข้องอสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็น ข้อต่อสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวรถนะครับผม ฝั่งนี้สองนิ้ว ฝั่งนี้เป็นตัวรถนะครับรถขนาด นี่ครับรถขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วผมก็ใช้ตัว ตัวอุดนะครับ ฝาครอบนิ้ว นิ้วครึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวที่จับ เนี่ยถ้าเราใช้นิ้วครึ่งอ่ะมันก็จะพอดีนะครับ แต่ถ้าเราใช้หนึ่งนิ้วเลยมันจะเล็ก แต่ถ้าใช้สองนิ้ว สองนิ้วนี่มันจะใหญ่มากเลยนะครับนี่ถ้าว่าเราจับเนี่ย มันจะใหญ่นะครับผม คือผมว่าเนี่ยนิ้วครึ่งเนี่ยมันจับกำลังดีนะครับ เราก็ใส่เพื่อมาลดนะครับ ในส่วนของข้องอตรงนี้ผมก็ตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดมันก็จะยาวนะครับ ระยะเวลาเวลาเราจับเนี่ยระยะมันจะยาวมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมเพิ่งเริ่มทำเพิ่งทำนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูก ผมก็อาจจะทำไม่ได้คิดเผื่ออนาคตไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้คิดเผื่ออนาคตไว้ยังไง ผมไม่ได้เผื่อไว้ถ้ามอเตอร์มันเสีย จะเปลี่ยนยังไง อันนี้คือข้อเสียที่ผม ไม่ได้คิดเผื่อไว้นะครับ ผมคิดไว้แค่ตรงนี้เองตรงนี้นะครับ ผมใช้การจับน็อตเนี่ย ตรงนี้ผมไม่ได้ทากาว แต่พวกนี้ผมทากาวหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์เนี่ยมันจะใช้ได้นานได้ทนแค่ไหนนะครับ ก็มอเตอร์ที่ผมใช้ก็เป็นมอเตอร์เจ็ดเจ็ดห้านะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ จับน็อตไว้ จะดีกว่านะครับ ตรง บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนเนี้ย นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนนี้ก็ครับ คือว่าตัวมอเตอร์เนี่ย ตัวมอเตอร์เขาจะมีเป็นในส่วนของที่จับน็อตนะครับ ผมก็ใช้เนี่ยน็อตจับสองตัวนะครับ ดึงตรงข้างหน้าไว้นี่นะครับ จะมีเห็นน็อตนะครับผม หนึ่งตัวสองตัว แต่ถ้าฝาตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ทากาวเนี่ยนะครับ แล้วเราใช้เป็นวิธีการจับน็อตนะครับ แบบนี้ แต่จับหลายๆตัวหน่อยนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ บางทีมอเตอร์มันแรงนะครับ ผมว่าถ้าเหมือนมอเตอร์พังหรืออะไรอะเรา สามารถที่จะ เปลี่ยนมอเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยคือจับน็อตแค่สองตัวตรงนี้เองนะครับ ที่ผมใช้นะครับ แล้วข้างในนี้คือก็แน่นหนามากนะครับ ส่วนที่ผมเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็น ที่ตัวมอเตอร์มันจะมีเป็นใบพัดนะครับ เหมือนเป็นระบายความร้อนนะครับ ก็ให้เนี่ยเป่าออกมาตามรูนี่เลยนะครับ แล้วก็สวิตช์ก็ไม่ได้อะไรมาก สวิตช์ธรรมดานะครับผม แต่ที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ถ้า มันเป็นตัวแรกที่ผมทำด้วยนะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คือถอดได้นะครับ ถอด แต่ถ้าถอดตรงนี้ได้อีกสักที่ที่นี่ผมว่าน่าจะดีเลย เผื่อเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ นี่นะครับผมก็สำหรับตัว ตัวแกนเพลานะครับ ตัวมอเตอร์ที่ผมใช้เป็นมอเตอร์เจ็ดเจ็ดห้านะครับผม ก็หาซื้อได้นะครับ น่าจะตัวผมซื้อมาตัวละร้อยกว่าบาทเองนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ส่วนแกนเพลาเนี่ย แกนเพลานี่ สินค้าทั้งหมดเนี่ยคือผมสั่งใน Shopee หมดเลยนะครับ ถ้า ในคลิปวิธีการทำอ่ะ ผมจะ มีลิงก์ ร้านค้าไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แกนเพลาเนี่ยร้านค้าในไทยก็มีนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ ผมสั่งมาจากต่างประเทศนะ แกนเพลาตัวเนี้ยนะครับ แกนเพลาจับมอเตอร์นะครับผม ผมซื้อสั่งมาจากต่างประเทศอ่ะ มันจะราคาไม่ค่อยแพงหรอก ราคาไม่กี่บาทเองนะครับ ไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับผม ก็จะมาทั้งชุดนี้เลยนะครับ แค่ไม่มีใบ ใบแล้วก็หาซื้อได้นะครับ ใบมันก็ไม่ได้จะแพงอะไรนะครับ ซื้อใบไม่กี่บาทเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีการต่ออะไรมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับ สายมอเตอร์ก็ มีดับแดงไว้อยู่นะครับ เขาก็ติ๊ก ที่มอเตอร์มันก็มีติ๊กแดงไว้อยู่นะครับ สายก็ต่อแค่สองเส้นนะครับ ต่อสองเส้นแล้วก็มาคร่อมสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากลงมานี่เลยนะครับ นี่ ลากลงมาแค่นี้เอง ตรงนี้ก็เสียบแบตนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของตรงแบตนะครับ ในส่วนของตรงแบตอันนี้นะครับ ตัวเนี้ยที่ผมทำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี มันมันไม่ตายตัวนะครับ ขนาดของแบตแต่ละก้อนนะมันขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยมันต้องวัดแล้วก็ทำเอานะครับ ส่วนแบตที่ผมใช้เนี่ยนะครับ แบตที่ผมใช้ผมใช้เป็นแบตของสว่านนะครับ ซึ่งนี่เลยเป็นสว่านตัวนี้นะครับ ซึ่งสว่านตัวนี้ก็คือมีแบตมาสองก้อนนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้นะครับ บางทีก็ใช้ก็สลับกันชาร์จบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็โดยรวมๆอ่ะผมก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผมจากบางทีก็ใช้ตัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ ใช้เจีย ส่วนมากก็จะใช้เจียพวก ใบมีดตัดหญ้า พวกมีด พวกจอบ พวกอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเปิดไอ้ตัว ไฟบ้านเลยหินเจียไฟบ้านนะครับ ใช้นี่แหละ เปิดเจียทีก็เปิดใช้ทีนะครับ มันก็สะดวกสบายนะครับ เจียได้นะครับผม ถ้าถามว่า ความแรงความอะไรความแรงอ่ะมันแรงอยู่นะครับ แต่ ไอใช้นานไม่นานอ่ะมันขึ้นอยู่กับแบตนะครับผม มันขึ้นอยู่กับแบตนะครับ ซึ่งแบตตัวนี้นะครับ มันแอมมันน้อยนะครับ มันอาจจะใช้ได้ ไม่ค่อยนานนะครับ ถ้าถ้าใครที่อยากจะใช้ได้นานๆผมต้องแนะนำต้องเป็นแบตที่มันก้อนใหญ่ๆกว่านี้นะครับ มาก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ